ด้วยเวลาที่ที่ไม่มากนักเนี่ยก็อยากจะพูดเรื่องบริบทของสังคมก่อนนะคะว่าทำไม ทำไมเรา ทำไมเราจึงจึงต้องมามีรัฐธรรมนูญฉบับที่เราต้องไปลงประชามติในวันที่เจ็ด สิงหาที่จะถึงนี้นะคะ เออมันมันมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ณปัจจุบันณปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยมีการจัดสวัสดิการอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะเป็นสวัสดิการที่จัดแล้วแบบถ้วนหน้าด้วยนะคะไม่ใช่จัดสวัสดิการแบบกระปิดกระปรอยไม่ใช่นะคะมันมันก็มาจากอย่างนี้ค่ะว่า สิ่งที่เครือข่ายของเราสนสนใจติดตามเกาะติดนะคะแล้วก็จะบอกว่าในรัฐธรรมนูญที่เราจะต้องไปลงประชามติเนี่ยเมื่อกี้สายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาบอกว่าขาดไปเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยเขียนเกินมาเยอะไปไม่ต้องเขียนเกินมาอย่างนั้นก็ได้นะคะมันมันอาจจะเห็นไหมมันมันไปคนละด้านเลยนะมันสวิงไปสวิงมานะแต่ว่ารัฐธรรมนูญมันต้องฟังเสียงประชาชนค่ะสวัสดิการทั่วหน้าณปัจจุบันเนี่ยนะคะเราจัดอยู่แล้วสามเรื่องนะคะคือเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องชราภาพนะคะ ทีนี้ สิ่งที่คนในสังคมนี่กลัวนะคะมันกลัวกลัวพ่วงไปกับเรื่องของการคอร์รัปชันนะคะเรื่องการปราบโกงนะคะก็กลัวว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประชานิยมมากไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่กลัวกันจริงๆนะคะแต่เราอย่าไปมองประชานิยมแล้วก็กลัวนะคะประชานิยมไม่ได้น่ากลัวแต่ประชานิยมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำจิ้มหรือเป็นกิมมิคที่สำคัญของกระบวนการทางการเมืองและการพัฒนานโยบายสาธารณะด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้น รัฐสวัสดิการกับประชานิยมเนี่ยมันไปด้วยกัน มันไปด้วยกันมันต้องโยงกันให้ได้นะคะ ประชานิยมเนี่ยมันก็คือการทำให้เกิดนโยบายหาเสียงอ่ะที่มันลงไปถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายประชาชนสามัญชนทั่วไปด้วยนะคะนโยบายที่หวือหวาแล้วเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็นนโยบายที่หวือหวาแล้วมันก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเพราะเพราะนะคะมันกลายไปเป็นรัฐสวัสดิการแล้วนะคะมันมีการออกกฎหมายรองรับมันมีการรับรองนะคะแล้วมันเป็นการรับรองว่านี่เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่ต้องได้รับมันจึงต้องจัดการโดยรัฐนะคะมันเป็นรัฐสวัสดิการมันต้องมีสองอย่างประกอบกันอย่าปล่อยให้มันมีแต่นโยบายหาเสียงอย่างเดียวนะคะและประชานิยมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราอย่าไปกลัวมันมากนักนะคะ เพราะฉะนั้น โครงการสามสิบบาทเนี่ยมันไม่ใช่ประชานิยมนะคะตอนนี้มันเป็นกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพอศสองห้าสี่ห้าจะยังอยู่การจัดระบบหลักประกันสุขภาพยังอยู่ระบบบัตรทองยังอยู่ยังไม่ล้มแน่นอนนะคะซึ่งก็ ต ชัดเจนนะคะว่ามันยังอยู่ได้นะคะยกเว้นว่าจะมีการออกการแก้กฎหมายซึ่งการแก้กฎหมายไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะคะแต่มันมันก็คงเหมือนกับ มันไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันก็อาจจะไปเร็วได้ถ้าคือรัฐธรรมนูญผ่านไม่ผ่านนะคะสนช.จะยังอยู่กับเราไปอีกประมาณปีหนึ่งอะ จนกว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วก็ตั้งรัฐบาลในเวลาหนึ่งปีเนี่ยเราก็พริบตาไม่ได้เลยว่าจะมีคนพยายามยัดการแก้กฎหมายต่างๆเข้าไป หลักประกันสุขภาพก็ต้องเฝ้าจับตาดูตอนนี้มีอยู่ฉบับหนึ่งอยู่ในในสนช.เราก็จะต้อง ส่งกฎหมายเราไปประกบบ้างเหมือนกันนะคะแต่ก็จะเหนื่อยนะคะ ระบบมันยังไม่ถึงกับดีที่สุดนะคะระบบหลักประกันสุขภาพมันยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพราะนะคะเพราะว่า เวลา เวลาละเวลาพวกเราคิดในสังคมเนี่ยเราคิดว่าการจัดสวัสดิการทั่วหน้าเนี่ยเป็นภาระของรัฐใครๆก็กำลังคิดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะจำกัดงบประมาณเนี่ยก็เลยมาไล่จับที่สวัสดิการของรัฐว่าจัดแบบทั่วหน้าเนี่ยมันเปลืองเงินนะคะ แต่อยากจะชี้ให้เห็นนะคะว่าการใช้เงินนะคะการใช้เงินของการจัดสวัสดิการเนี่ยโดยเฉพาะนี่เรื่องบำนาญนะคะเรื่องบำนาญเรื่องเรื่องบำนาญประชาชนเรื่องบำนาญข้าราชการเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะมันข้าราชการเนี่ยใช้อยู่แสนสี่หมื่นล้านบาทนะ ใช้อยู่แสนสี่หมื่นล้านบาท รัฐสมทบเข้าไปในกองทุนประกันสังคมนิดเดียวเป็นจำนวนพันล้านบาทที่เอาไปใช้กับเรื่องบำนาญชราภาพแต่ว่าในกองทุนประกันสังคมเขาไม่ไม่เอาไปสมทบให้บำนาญชราภาพเขาดันเอาไปสมทบให้เป็นค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะเอาไปใช้ตรงนั้นซะเงินที่รัฐให้นะไม่เอาไปใส่ในส่วนของบำนาญชราภาพใช้น้อยมากเป็นตัวเลขประมาณพันล้านแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะปีเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ยได้อยู่ประมาณเก้าล้านคนเนี่ยเพราะว่าเรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณสิบล้านคนเก้าล้านคนใช้เงินแค่หกหมื่นล้านเอง นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะชี้ให้เห็นว่าการใช้เงินของเราเนี่ยมัน มันไม่ได้ถูกจำมันไม่ใช่ใช้เยอะที่ประชาชนแต่มันใช้เยอะที่ข้าราชการนะคะ ทีนี้มีประเด็นว่าการจัดสวัสดิการเนี่ยก็ให้ประชาชนและให้ชุมชนจัดกันเองดีกว่าไหมล่ะก็เลยไปเขียนในในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่าให้ชุมชนมีสิทธิ์จัดสวัสดิการได้ นะคะซึ่งมันก็ดูจะดูเหมือนจะดูดีนะคะแต่ ถ้าเราผลักภาระเรื่องการจัดสวัสดิการไปให้ชุมชนโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเรื่องสุขภาพเรื่องบำนาญไปไม่รอดนะคะเพราะสวัสดิการชุมชนเนี่ยจัดบำนาญให้ประชาชนด้วยกันเองเนี่ยไปตลอดชีวิตไม่ได้ จัดการศึกษาให้สำหรับทุกคนตั้งแต่ อนุบาลไปจนถึงมัธยมไปจนถึงปริญญาตรีทำไม่ได้สวัสดิการชุมชนทำได้แค่ว่า ถ้าเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะช่วยสมทบการที่มีบุตรใหม่เนี่ยห้าร้อยบาทอันนี้สวัสดิการชุมชนช่วยได้ไปนอนโรงพยาบาล เราจะช่วยค่าไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย คืนละสองร้อยบาทนะคะแล้วก็ไม่เกินสิบคืนต่อปีอย่างนี้นะคะแค่นี้เองสวัสดิการชุมชนเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้รัฐเขียนในรัฐธรรมนูญว่าให้ให้ชุมชนจัดสวัสดิการกันเองเนี่ยมันจะไปลดทอนสวัสดิการทั่วหน้าคือรัฐก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะคะ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องสวัสดิการชุมชนว่ามันทำได้ไม่เสมอหน้ากันนะคะเพราะว่ามันมี เจ็ดพัน แห่ง เจ็ดพัน กองทุนสวัสดิการ เจ็ดพัน กองทุนกองทุนเล็กกองทุนใหญ่ก็จัดสวัสดิการได้ไม่เสมอหน้ากันในขณะที่เรื่องสิทธิเนี่ยเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นสิทธิที่ต้องได้โดยเสมอกันนะคะ งั้นงั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันควรจะรับรองสิทธิแบบเสมอหน้ากันนะคะโดยเฉพาะสิทธิเรื่องสุขภาพนะคะแต่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือเวลามันไม่มากนักเนี่ย เอ่อ คือ อย่างที่พูดอะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดิฉันเองงงๆนิดนึงว่าทำไมต้องแยกแยะระหว่างสิทธิ แยกระหว่างหน้าที่ของรัฐแล้วก็มาแยกเรื่องแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐอันนี้จะเป็นความก้าวหน้าหรือเป็นการถอยหลังก็ไม่ทราบนะคะว่าการแยกหมวดเนี่ยมันมีการเพิ่มหมวดหน้าที่ของรัฐขึ้นมาและในหมวดหน้าที่ของรัฐเขาก็บอกว่ารัฐต้องทำนู่นต้องทำนี่ถ้าในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐก็บอกว่ารัฐพึงดำเนินการรัฐพึงดำเนินการนะคะนั้นมันมีความต่างกันแค่ต้องกับพึงนะคะแต่ที่สุดแล้วทั้งสองอันเนี่ยรัฐจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เพราะว่ารัฐเนี่ยใช้ ข้าราชการทำ คือสิ่งที่กำลังบอกว่ามันเขียนเกินไปโดยไม่จำเป็นนะคะอันนี้มันเป็นหมวดสิทธินะคะมันเป็นหมวดสิทธิแล้วก็ไปรับรองสิทธิของมารดาดูเหมือนว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยดีใจมากที่ได้เขียนสิทธิของมารดาซึ่งซึ่งยังไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคืออะไรนะคะ นึกไม่ออกเหมือนกันแล้วก็พอพอมาถึงขั้นนี้ก็จะบอกว่าตามที่กฎหมายบัญญัติ ลองลองนั่งคิดไปด้วยกันนะคะว่าถ้าถ้าเราต้องมาช่วยกันบัญญัติกฎหมายเรื่องมารดาระหว่างก่อนและหลังคลอดเนี่ย <laughs> มันจะเป็นกฎหมายแบบไหนนะคะมันจะเป็นกฎหมายฉบับใหญ่แค่ไหนนะคะแล้วมันควรจะทำอะไรนะคะนี่ตรงนี้เราไม่รู้อะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้จะเถียงกันเยอะไหมตอนที่มันออกมาแล้ว บุคคลซึ่งมีอายุเกินหกสิบปีและไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ยและบุคคลผู้ยากไร้จริงๆแล้วเรื่องการ ดูแลผู้ยากไร้นะคะดูแลคนที่ไม่มีรายได้เนี่ยมันมันเป็น มันเป็นเรื่องที่ที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วมันไม่ต้องมาเขียนในนี้พอมันมาเขียนในนี้เนี่ยมันจะถูกตีความนะคะถูกตีความว่าทำเฉพาะผู้ยากไร้ก็พอไหมทำเฉพาะไอ้คนอายุหกสิบปีที่มีรายได้ไม่เพียงพอได้ไหมนะคะ อันนี้เวลามันเหลือน้อยนะคะคือ ยังไม่พูดดีกว่านะคะเอาดูแค่นี้ก็พอนะคะ หน้านี้นะคะนี่เป็นงบประมาณของปีงบประมาณห้าแปดนะคะ ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเนี่ยหกหมื่นล้านบาทของลูกจ้างของข้าราชการนะคะ เอ่อ เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเนี่ยเราจะเห็นนะคะแสนเจ็ดหมื่น นะคะแสนเจ็ดหมื่นล้านบาทโหเยอะนะคะเงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างอีกนะคะ ห้าพัน ล้านนะคะเงินเลื่อนเงินเดือนปรับวุฒิข้าราชการสำรองเงินสมทบและชดเชยข้าราชการสมทบลูกจ้างประจำหน้านี้เป็นเป็นเงินที่ใช้กับข้าราชการทั้งหมดนะคะ มันมันเยอะมากแล้วก็พูดว่ามีปัญหาเรื่องงบประมาณแต่ไม่ได้พูดเรื่องประชาชนไม่ได้รับรองสิทธิ์นะคะ ทีนี้มาดูหน้านี้นะคะ เอ่อมีเรื่องกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็มีตัวเลขไม่สูงมากกองทุนเพื่อกองทุนการออมแห่งชาตินี่จะเห็นว่ามีตัวเลขจิ๋วเดียวเองนะคะ กองทุนการออมแห่งชาตินี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลบอกว่าเราทำแล้วเรื่องระบบบำนาญใครอยากจะมีบำนาญต้องไปออมเงินเอาเองถ้าคุณออมเงินเราจะรัฐบาลจะช่วยสมทบให้คุณแต่ลองดูเงินปีห้าแปดที่จะสมทบให้หกร้อยสามสิบสามล้านบาทอาจจะเป็นเพราะว่ายังมีคนมาออมไม่มากแต่ถ้าถึงแม้คนออมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ไปถึงแสนเจ็ดหมื่นล้านหรอกในการสมทบการออมของรัฐเพราะฉะนั้นเวลาเราอายุหกสิบปีเนี่ยเราจะได้บำนาญไม่กี่บาทนะคะแล้วยังจะมาพูดว่าเงิน ใช้เงินเยอะกับประชาชนนะคะ สรุปก็คือว่าการลงประชามติในครั้งนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญไม่ค่อยไม่ค่อยตอบสนองบริบทที่เป็นจริง ตอบสนองสภาพความเป็นจริงของเราที่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีการจัดสวัสดิการการจัดสวัสดิการทั่วหน้าคือการถ่ายโอนจากนโยบายประชานิยมเนี่ยมาเป็นระบบสวัสดิการแล้วการจัดสวัสดิการเนี่ยมันลดความเหลื่อมล้ำ เพราะมัน เอากระจายความมั่งคั่งที่มีอยู่ในประเทศของเราเนี่ยเอามาจัดสวัสดิการแบบทั่วหน้าเวลาเราจัดสวัสดิการทั่วหน้าเนี่ยเราไม่ได้จัดเฉพาะคนจนเราจัดให้ทุกคนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเราจัดให้ทุกคน คุณมีชัยนะคะหัวหน้าร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไปพูดว่าเราจะยึดคืนเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุที่รวยกลับมาให้คนจนจะได้ให้เขาเยอะหน่อย นะคะฟังดูดีนะคะแต่ถ้าทำแบบนี้ปุ๊บการจัดหลักการเรื่องการจัดสวัสดิการทั่วหน้าจะหายไปซึ่งก็จะสอดรับกับสิ่งที่เขาร่างรัฐธรรมนูญแล้วมันจะคืบคลานไปถึงการจัดสวัสดิการทั่วหน้าอื่นคือหลักประกันสุขภาพแล้วก็เรื่องการศึกษาด้วยในอนาคตถ้าเรายอมการขึ้นทะเบียนคนจนมันก็เป็นสิ่งที่บอกอยู่แล้วนะคะว่า ไปหาคนจนให้เจอแล้วเดี๋ยวฉันจะจ่ายนะคะแต่ว่าทำไมไม่ขึ้นทะเบียนคนรวยน่าจะง่ายกว่านะเพราะคนรวยในประเทศนี่น่าจะไม่ถึงล้านคนนะ น่าจะขึ้นทะเบียนง่ายกว่าระบบระบบข้อมูลน่าจะทำได้ง่ายกว่านะ ทีนี้มันทำไม ห้าสิบ ปีผ่านไปที่เรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยเราไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำไม่สามารถกระจายรายได้ได้เลยนะคะเราต่างกันสิบห้าเท่าตลอดเวลาเรามีคนรวยมากแล้วมีคนไม่มีอะไรเลยเนี่ยสิบห้าเท่าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐต้องไปเอาความมั่งคั่งนั้นในรูปแบบภาษีกลับมาแล้วก็คืนภาษีนั้นกลับไปให้กับทุกคนในรูปของสวัสดิการแล้วไม่จำเป็นต้องไปแยกแยะว่าสวัสดิการนั้นเฉพาะคนจนสวัสดิการสวัสดิการนี้เฉพาะคนรวยนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับสวัสดิการวันนี้คนรวยไม่ได้ใช้หลักประกันสุขภาพก็ไม่เป็นไรแต่สักวันหนึ่งคนรวยอาจจะต้องกลับมาใช้สวัสดิการสุขภาพจะมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครว่าเพราะว่ามันเป็นภาษีของทุกคนแล้วก็คืนกลับไปให้ทุกคนอันนี้คือหลักการสำคัญที่ควรจะบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญสมัยนี้นะคะเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วรัฐธรรมนูญไม่เขียนอย่างนี้ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยมาเขียนแยกแยะมาถ่างความช่องว่างระหว่างความเหลื่อมล้ำต่างๆเนี่ยดิฉันคิดว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ เอ่อถามว่าควรจะไป เอ่อลงประชามติยังไงตัวดิฉันเองและเครือข่ายเนี่ยตัดสินใจแล้วค่ะว่า จะประชามติแบบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยคสช.จะอยู่กับเราต่อไปเพราะฉะนั้นเรามีศักดิ์ศรีเพราะเราควรจะโหวตโนนะคะในในหมู่ของพวกเราค่ะ